รีวิวสตรอเบอรี่โรลนะคะ นี่เลยเลยน่ากินมากอะเป็นแบบว่า snack ของสาวๆติดเปรี้ยวแบบเราๆนะคะ ก็คือได้พริกเกลือมา สอง สูตรด้วยนะคะ อะไรกับอะไรอะกะปิปะอันนี้น่าจะพริกเกลือเค็มนี่น่าจะกะปินะคะประมาณทั้งหมด สิบ ชิ้นนะคะ กล่องนี้รวมพริกเกลือทั้งหมดอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทอืมก็เป็นแบบว่าโอ้กลิ่นพริกเป็นแบบพริกเกลือเค็มแหละหรือว่าอันนี้กะปิแซ่บอืมกลิ่นกะปิภาพที่มีกลิ่นลอยออกมา ตัวสตรอเบอรี่โรลนะคะมาเลยฉีกกันชึกชักปึ๊บป้าแบบนี้เลยแล้วก็ก่อนกินนะคะต้องลอกพลาสติกตรงนี้ออกก่อนด้วยนะแบบนี้เลยน่ากินมากขอชิมแบบยังไม่มีพริกเกลือเลยได้ไหม
ได้
อืมอืมมันเหมือนสตรอเบอรี่ freeze dried เลยอะสตรอเบอรี่อบแห้งอะมันคือสตรอเบอรี่เลยมีความเปรี้ยวอมหวานเป็นสตรอเบอรี่ที่มาในรูปแบบของแบบแผ่นๆเนาะแล้วก็มีความหนึบๆนี่ขนาดยังไม่ได้แช่เย็นนะดูว่ามันก็หนึบแล้วนะจิ้มเข้าไปโป๊ะโป๊ะโชะโชะร่างกายต้องการโซเดียมป้าเข้าให้เป๊ะอืมโอ้ว้าวชูรสเยอะอืมเปรี้ยวเค็มเผ็ดหอมสตรอเบอรี่อืมอันนี้ก็ดีนะคะอันนี้ดีนะอืมโอ้แล้วก็ตัวนี้นะคะโอ้ว้าวว้าวเหมือนแบบจ้ำข้าวเหนียวเลยอะกะปิมันจะเค็มกว่ากะปิมันชัดมากฮ่าว้าวกะปิคุ้งอยู่เต็มปากเพราะว่าถ้าใครชอบกะปิอะกะปิสะใจมากแต่ว่ามันแอบเค็มไปหน่อยปิดปิดปิดดูชอบอันนี้มากกว่าชอบตรงที่ว่าเวลากินมันเหมือนเราได้เล่นอะ
อืม
<laughs> ว้าวอุ้ยจริงจริงๆเดี๋ยวว่าใครที่แบบไม่ต้องการความเผ็ดความแซ่บอะไรกินเปล่าๆก็โอเคแล้วนะกินเปล่าๆก็อร่อยนะมันมีความเปรี้ยวอมหวานของตัวสตรอเบอรี่อยู่แล้วนะคะอันนี้มันก็เป็นแบบแค่ appetizer เสริมๆให้กับร่างกายที่ต้องการชูรสนะคะแต่พอกินพริกเกลือเข้าไปอะรสชาติเปรี้ยวจะไม่ค่อยได้แล้วจะเป็นเผ็ดเค็มแล้วก็หวานนะคะไปครับสุดท้ายฟินสุดยอดไม่กินสักทีตบมือให้กับตัวเองเต็มสิบคะแนนอ่าเอาไปเจ็ดเต็มสิบคะแนนค่ะใครดูจบแล้วนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะคลิปหน้าอยากให้ดีโดรีวิวอะไรสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ